กดำ กรรมขาววิบากขาว กรรมทั้งดำทั้งขาวมีวิบากทั้งดำทั้งขาว กรรมไม่ดำไม่ขาวมีวิบากไม่ดำไม่ขาว เป็นไปเพื่ออะไรความสิ้นกรรม กรรมดำมีวิบากดำเป็นอย่างไรเล่า บุคคลในกรณีนี้ย่อมปรุงแต่งกายสังขารอันเป็นไปกับด้วยความเบียดเบียน เนี่ย กรรมดำนะมีวิบากดำนะ เห็นไหมพระพุทธเจ้าใช้คำว่าอะไร ปรุงแต่ง เขาเนี่ยปรุงแต่งกายสังขาร อันเป็นไปด้วย กับความเบียดเบียน เช่นอะไรฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามพูดโกหกดื่มสุรา นั่นเรียกว่าปรุงแต่งกายสังขารอันเป็นไปด้วยความเบียดเบียน กายสังขารนะอะไรอีกปรุงแต่งวจีสังขาร วจีคืออะไรคำพูด ทำยังไงอันเป็นไปกับด้วยการเบียดเบียน เช่นอะไรทิ่มแทงก็ได้หอกปากโกหก พูดยุยงให้เขาแตกการพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อนี่วจีสังขาร ย่อมปรุงแต่งมโนสังขารอันเป็นไปด้วยกับความเบียดเบียน มโนสังขารคืออะไรก็คิดอ่ะ คิดในเมื่อกี้เนี่ย มโนสังขารมีอะไรสามอย่างคืออะไร โลภเพ่งเล็งอยากได้ทรัพย์ของบุคคลอื่น มีความอาฆาตพยาบาทและมีความเห็นผิด นี่ ย้อนกลับไปเมื่อกี้นิดหนึ่งกายสังขารมีอะไรบ้างสามอย่าง ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกาม วจีสังขารมีอะไรบ้างสี่อย่าง พูดโกหกพูดยุยงให้คนแตกกันพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อ และมโนสังขารมีกี่อย่างสามอย่าง โลภเพ่งเล็งอยากได้ทรัพย์ของบุคคลอื่นมีความเห็นผิดมีความพยาบาทมีความเห็นผิด เขาปรุงแต่งให้เกิดการเบียดเบียนทางกายวาจาและใจ ครั้นเขาปรุงแต่งสังขารทั้งสามดังนี้แล้ว เขาย่อมเข้าถึงโลก อันเป็นไปกับด้วยความเบียดเบียน ผัสสะทั้งหลายอันเป็นไปด้วยกับการเบียดเบียนย่อมถูกต้องเขาซึ่งเป็นผู้เข้าถึงโลกอันเป็นไปด้วยความเบียดเบียน ผัสสะเกิดเห็นไหม ผัสสะของเขามันเต็มไปด้วยความเบียดเบียน เขาอันผัสสะเป็นที่เป็น อันผัสสะเป็นไปกับด้วยความเบียดเบียนถูกต้องแล้วย่อมเสวยเวทนา เป็นที่อะไรเบียดเบียน อันเป็นทุกข์โดยส่วนเดียว ไม่มีสุขเลยนะไม่มีอุเบกขานะทุกข์โดยส่วนเดียว ดังเช่นพวกอะไรสัตว์นรก สัตว์นรกเนี่ยทุกข์โดยส่วนเดียว ภิกษุทั้งหลายนี้เรียกว่ากรรมดำมีวิบากดำ กายกรรมวจีกรรมมโนกรรม สรุปง่ายๆคืออะไรอกุศลกรรมบท10นี่ ทำผิดหมดเลย ไปปรุงแต่งกายวาจาใจให้เกิดวิบาก ดำส่งผลดำ ภิกษุทั้งหลายกรรมขาววิบากขาวเป็นยังไงกรรมขาววิบากขาว บุคคลบางคนในกรณีนี้ย่อมปรุงแต่งกายสังขารอันไม่เป็นไปด้วยกับความเบียดเบียน ปรุงแต่ง เหมือนเมื่อกี้เลยแต่เบียดเบียนไหม ไม่เบียดเบียน วจีสังขารก็ไม่เบียดเบียนมโนสังขารก็ไม่เบียดเบียนนี่กรรมขาวมีวิบากขาว เข้าสู่โลกเหมือนกันนะเขาย่อมเข้าถึงโลก เมื่อทำกรรมทั้งสามปรุงแต่งกรรมทั้งสามนี้เขาย่อมเข้าสู่โลก อะไรไม่เป็นไปได้กับการเบียดเบียน ภาษาทั้งหลายที่ไม่เป็นไปด้วยกันกับการเบียดเบียน ก็ถูกต้องเขา ผู้เข้าถึงโลกอันไม่เป็นไปด้วยการเบียดเบียน เขาอันภาษาที่ไม่เป็นไปด้วยการเบียดเบียนถูกต้องแล้วย่อมเสวยอะไรสุข ย่อมเสวยเวทนาไปในทางไหนสุขเวทนา เพราะเวทนาในการเบียดเบียนมันไม่เกิดขึ้นกับเขาเขาย่อมเสวยสุขโดยส่วนเดียว ดังเช่นพวกอะไร พวกเทพ พวกเทพทั้งหลายพวกเทพสุภกินหานั่นน่ะ นี่เรียกว่าอะไรพวกกรรมขาวมีวิบากขาว พวกให้ทานเยอะๆอย่างเงี้ยไปเกิดเป็นเทวดาอย่างเงี้ย แล้วก็ไปเสวยกามสุขอย่างเดียวเห็นไหม วิบากดำได้กรรมดำส่วนใหญ่คือพวกอะไรไปตกนรก เสวยทุกขเวทนาอย่างเดียว พวกทำกรรมขาววิบากขาว